What's your name?
You is Indian นะ You โรตี
Hey, Dorothy, Dorothy, is Taiwan a country?
Taiwan
Yeah
Where are you?
มีคนหาเครื่องปั่นไฟปะ
เฮ้ยลบห้าลบห้า
ได้แล้วเครื่องปั่นไฟอ่ะ
ลบห้าลบห้า
Hey,
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้
ตรงนี้
เอ้ยลบเก้าเลยว่ะ มันอยู่แถวนี้อะ
โอ้โห
อยู่ตรงนี้
เทียนดับว่ะเทียนดับ
ฟุตบอลเกม
ลบเก้าว่ะเมื่อกี้มันอยู่มันเหมือนตามใครมาวะ มันตามแบงค์มาแล้วเปล่าวะ
เฮ้ย น่าสนใจนะ
มันจะได้สตริง
Interesting Interesting
งั้นเดี๋ยวบักประตูก่อน
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยมีบ้านด้วยเหรอ
แป๊บนึง
ไปด้วย
ใช่ตรงบ้าน
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
บ้านล็อกว่ะ เฮ้ย
แป๊บนึงนะ
ทุกคนตรงนี้มีผีเว้ย
จริงป่ะ จริงป่ะจ๊ะนี่
เฮ้ย
ศพอยู่ไหนวะศพอยู่ไหน
ไง
เฮ้ยเยี่ยม เราอยู่ในบ้านหลังนี้กันเว้ยทุกคนอ๋ออ๋อเปิดได้แล้วให้เปิดเครื่องปั่นไฟ เอ้า
อยากทราบ
มาละ
เฮ้ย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  ไอ้เกิ้ลทำไมกระพริบไฟอ่ะ
เออผีออกผีออกมาจากฝั่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกุ้งกิ้ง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 
จริงๆเฮียอะไรไม่มีผีสักตัวเลยเฮีย
มันกุ้งกิ้งอยู่อ่ะไม่ได้ยินหรอ
กูได้ยินเครื่องกิ้งเนี่ย
นี่ไงมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาจากฝั่งห้องครัว
ปิดไฟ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 
เงียบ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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ในเต็นท์ไว้ในเต็นท์ไว้
อยากเห็นหน้าจัง น่ารักเปล่า
หน้าเหมือนซานต้า
เฮ้ยเฮ้ยใครเปิดเนี่ย ใครเปิดเนี่ยใครเปิดเนี่ยใครเปิดใครเปิด
เฮ้ยเปิดเหี้ยเปิด
แม่งเลยมึง มาอยู่กับกูมาแบงค์
ไอ้เหี้ยแบงค์ตาย
ไอคนที่ปิดประตูแม่งจะโดนตลอดเลย
<laughs>
ใครเปิดอ่ะ
ซ้ำศพครับ
แม่งเหมือนในพล็อตหนังเลยไอพวกปิดประตู
นี่กูบอกแล้วมันอยู่นี่ที่ทำครัวใช่เปล่าวะที่ทำครัวแหละ
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ตกลงใครเปิด
สรุปคือพวกมึงมาตายกันว่างั้นเถอะรอบนี้
เออ เฮ้ยมิสเตอร์
ไอชิบหายมึงไม่ทำ
ตาย
ครัวไป
อ้าวกูโดน
มีคน อ้าว
แล้วแล้วมึงกะไม่ทำ quest ที่อะไรกันเลยเหรอ
กูตาย
อ้าวชิบหายแล้วทุกคนมันล็อกชิบคนทุกคน
ทุกคนตายหมดแล้ว
อ้าว
ไม่มันล็อกกู
ออกไปออกล่าปะ
นั่นไงนั่นไงไฟไฟมันนั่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 น
กูไม่เห็นลูกกูตายไปเลย แล้วมึงก็ไปซ่อนอยู่ในเต็นท์นะ
นะครับ
เออมาแล้วมาแล้ว
ตายห่า
เกมลับเลยนะ
หรือว่าตายห่ากันหมด
ไอ้ชิบหาย
เชื่อมรู้ว่าคุณนึกถึง American Horror Story เลย
เฮ้ยกูได้ยินเสียง
เสียงอะไรหรอ
เสียงคนร้อง
เฮ้ยเฮ้ยกูนี่แหละมันมาหากู มันอ้าอ้าอ้าเหนื่อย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 
มันอยู่
ไม่
ก็ไม่
ไหนมัน
ไหน
เหนื่อย
อยู่ไหน
มันอยู่ข้างหน้าบ้าน
นี่คือ
ใครอยู่กับมึงใคร
อ๋อนี่นี่นี่
โอ้โอ้พ้นละพ้นละโอ้โอ้โอ้เฮ้ยคนเหนื่อยนะคนเหนื่อยนะ
เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
มันคลายละ
เหี้ยตัวใหญ่มากถ่ายถ่ายลุงลุงถ่ายลุงถ่ายพี่ลุง
เฮ้ยมันอยู่ใกล้กูว่ะ
ไปแล้ว
มันมาหากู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 
อยู่บนบ้านอยู่ไม่รู้
ไอ้เหี้ยได้รูปผีว่ะ
กูละกูแตก
อ้าว
แบงกูมีความผิดจะสารภาพ <laughs> กูเป็นคนเปิดหน้าต่างเอง
ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้ห่า
ผมบอกแล้วว่าไอ้เชี่ยพลเปิด